ออกไปหาอะไรทานมานะคะ ก็คือซุกี้เขาเรียกว่าอะไรอะหม้อไฟหม่าล่าเจ้าเดิมห้างห้างดัง ที่บริการดีๆ <laughs> แล้วแบบตอนไปใช่ไหมเขาบอกว่าต้องรอประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ เพราะว่าคิวเยอะมากสิตาก็ งั้นก็ไม่เอาละค่ะแล้วสิตาก็เดินวนรอบห้างรอบหนึ่งว่าจะกินอะไรดีอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายมันเหมือนแบบในหัวมันจินตนาการถึง ถึงเนื้อที่จุ่มจุ่มลงไปในน้ำซุป แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มแล้วก็อะไรอย่างนี้มาตั้งแต่แรกอ่ะ เอยก็เลยนั่งรอค่ะ <laughs> ก็เลยนั่งรอชั่วโมงหนึ่ง นั่งรอเฉยๆแบบแบบว่ารับบัตรคิวแล้วก็นั่งรอแบบไม่ไม่เดินไปไหนอะเออนั่งนั่งรอหน้าร้านหนึ่งชั่วโมงอะแบบบรา <laughs> ก็รู้สึกว่าตัวเองก็มีความพยายามเหมือนกัน มากอยู่ <laughs> ก็คือไปตั้งแต่สองทุ่มคำแรกที่เข้าปากอะ คือมันเหมือนแบบ รวมสิตาเดินในห้างก่อนก่อนที่จะไปรับคิวอีกรอบใช่ปะ แล้วก็รออาหารอาหารนะช้ามากคำแรกที่เข้าปากคือสี่ทุ่มแล้วสิตาหิวตั้งแต่สองทุ่มแล้วสิตาแบบ เก่งมากเก่งมากเป็นการเริ่มต้นปีที่ดีเก่งมากๆอะไร <laughs> กลับมาที่เรื่องหม้อไฟต่อคือแบบ สิตาได้สั่งเมนูนึงซึ่งสิตารู้สึกว่า มันอะอร่อย มากแต่ว่าเพิ่งมารู้ว่าคนที่ไปกินหม้อไฟร้านเนี้ยไม่ค่อยสั่งกัน นั่นแหละ แป๊บหนึ่งแต่มาอ่านเมนนะแต่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ แบบเวลาที่ไปกินกับเพื่อนทุกครั้งใช่ปะแบบบางคนก็เป็นแบบว่าหม้อไฟ lover แต่เขาจะแบบสั่งกุ้งอะกุ้งเป็นตัวตัวแล้วแบบสิตารู้สึกว่า สิตาก็ชอบกินกุ้งเป็นตัวตัวใช่ไหมแต่รู้สึกว่ามันกินยากก็เลยจะสั่งสิ่งที่เขาเรียกว่าลูกชิ้นกุ้งสดทุกคนไปลองนะมันแบบ อร่อย มันแบบ อร่อยมากสิตาแบบชอบมากแล้วจะรู้สึกว่ามันแบบว่าฟินกว่ากินกินกุ้งเป็นตัวแต่ว่ามันมันไม่คือถ้าอยากกินลูกชิ้นอย่าสั่งแต่ถ้าอยากกินกุ้งให้สั่งลูกชิ้นกุ้งสด <laughs> สิตาพาพี่หิวหิวก็ไปกินค่ะเวลานี้มันยังไม่ปิด ใช่คือ คือถ้าอยากกินลูกชิ้นกุ้งให้สั่งลูกชิ้นกุ้งแต่ว่าถ้าอยากกินกุ้งให้สั่งลูกชิ้นกุ้งสด ถูกต้อง